Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะบอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรสามารถไปฟังได้ที่ EP 1 เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะก็คือ www.myhora.com นะคะเข้าไปได้เลยค่ะสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะแล้วก็วันนี้นะคะต้อนรับกลับมาที่สตูดิโออีกครั้งหลังจากที่เราอัดที่บ้านกันมาหลายสัปดาห์แล้วนะคะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่37ค่ะจะเป็นดวงระหว่างวันที่28จนถึง4กรกฎาคม2564นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับข่าวดีหนึ่งเรื่องเลยก็คือมีดาวดวงนึงนะคะที่เรารอคอยว่าเขาจะย้ายเมื่อไหร่นะคะแล้วก็เขาก็ย้ายแล้วย้ายวันที่2นะคะก็คือดาวพุธค่ะดาวพุธตอนนี้มันไม่ย้ายใช่ไหมหลายคนก็จะเห็นว่าชีวิตของเราในช่วง2เดือนที่ผ่านมามันไม่ค่อยก้าวหน้าเลยคือมันจะมีบางเรื่องที่เราคิดวนเวียนอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็มันก็ไม่ขยับไปข้างหน้าสักทีถ้าสมมติว่าใครที่ส่งผลในเรื่องความรักก็จะเฮ้ยอยากกลับไปหาแฟนเก่าไหมหรือปัญหาที่มีอยู่กับแฟนตอนนี้คือเราคิดมันแล้วก็แบบเราหาทางออกให้มันไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะช่วงนี้เนี่ยมันก็จะขยับไปกว่าเดิมแล้วสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรักส่วนเรื่องอื่นๆก็เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือการงานนะคะแต่คำว่าขยับของพิมพ์เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะขยับไปในทางที่ดีขึ้นสำหรับทุกคนนะแต่ว่ามันก็มีทิศทางที่ชัดเจนหรือว่ามันแสดงผลสักทีเช่นถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้แบบชัดๆสักทีไม่ใช่เอ้ยได้หรือไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะส่วนคนที่ได้ประโยชน์จากมันก็จะได้ในแง่มุมที่ชัดขึ้นกว่าเดิมโอเคสำหรับดาวย้ายครั้งนี้ย้ำกันอีกครั้งว่าดาวพุธจะเริ่มย้ายตั้งแต่วันที่2กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะแล้วก็จะอยู่ในราศีมิถุนน่ะจนถึงวันที่19กรกฎาคมนะคะการที่เขาอยู่ในราศีนี้เนี่ยจริงๆเขามีคุณสมบัติพิเศษด้วยคุณสมบัติเนี่ยขอใช้ศัพท์โหราศาสตร์นิดนึงคือมันจะมีคุณสมบัติดีๆหลายคุณสมบัติด้วยกันคำว่าเกษตรเนี่ยเป็นคุณสมบัตินึงที่บอกว่าเฮ้ยเราเป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยเราได้เป็นตัวของตัวเองตรงนี้และก็ทำมันอย่างเป็นตัวของตัวเองได้แบบเต็มที่ 100% น่ะนะคะคุณสมบัติของดาวพุธหรือว่าการสื่อสารการเจรจาการคมนาคมหรืออะไรต่างๆเริ่มแสดงออกมาในช่วงนี้ข้อดีของการที่ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งนี้เรามองว่าที่เอกสารอะไรที่ดำเนินไปอ่ะมันจะได้รับความชัดเจนมากยิ่งขึ้นใครที่ทำงานเกี่ยวกับงานเขียนงานเจรจาเอกสารการเซ็นสัญญาจะเจออะไรที่มันใช่สักทีหลังจากที่มันงงๆทึมๆหรือว่ามันมีความไม่ชัดเจนมาตลอดในช่วงก่อนหน้านี้มองว่าไอเดียความคิดจะกระจ่างขึ้นกว่าเดิมแล้วก็อาจจะมีประกาศอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยโดยเฉพาะประกาศที่เกี่ยวกับการไปมาหาสู่เปิดประเทศการคมนาคมอะไรต่างๆแนวนี้มันจะอยู่ในแคตตากรีนี้ทั้งหมดนะคะใครที่ทำงานด้านการสื่อสารก็มองว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ มองเห็นทิศทางในการทำงานเนี่ยชัดมากยิ่งขึ้นนะคะแต่พิมพ์พูดเลยว่ามันจะชัดอยู่ช่วงนี้แหละแต่ว่าพอหลังจาก19กรกฎาคมเป็นต้นไปมันก็ไม่เชิงว่าแย่เท่าที่ควรแต่ว่ามันจะโดนเบียดบังเบียดเบียนจากอย่างอื่นนะคะหรือว่ามันจะมีข้อจำกัดเพิ่มขึ้นมาในช่วงเวลานั้นแทนที่ว่ามันจะโฟลว์คล้ายๆกับช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากทำอะไรนะคะในแง่ของการสื่อสารติดต่อเจรจารีบทำนะคะให้จบระหว่างวันที่2จนถึง19กรกฎาคมในช่วงนี้น่าจะราบรื่นกว่าช่วงอื่นค่ะ ลัคนาราศีมีนค่ะภาพรวมของราศีมีนก็ยังไม่ขยับไปข้างหน้าเพราะว่าดาวประจำตัวของราศีมีนคือดาวพฤหัสดาวการงานก็คือดาวพฤหัสทีนี้ดาวพฤหัสอ่ะมันเดินช่องละปีนึงอ่ะเพราะฉะนั้นการขยับไปข้างหน้ามันก็คือแบบปีนึงหัวข้อนึงประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราโฟกัสไปที่อะไรที่มันยิบย่อยดีกว่าทีนี้เราไปดูว่าอะไรยิบย่อยของชาวราศีมีนมันเป็นยังไงบ้างก็มองว่าเพื่อนหรือว่าคนที่ชาวราศีมีนร่วมงานด้วยในช่วงก่อนหน้านี้ค่อยๆทยอยแก้ปัญหากันไปได้แล้วนะคะอะไรที่มารุมมาตุ้มให้ชาวราศีมีนต้องรับผิดชอบแก้ปัญหามันค่อนข้างดีขึ้นกว่าเดิมนะคะคือผ่อนคลายขึ้นกว่าเดิมแต่คำว่าดีกว่าเดิมเนี่ยมันดีไหมก็ยังใช้คำว่าดีไม่ได้นะคะเรื่องทีมงานใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะแต่ว่าเป็นการทำงานที่มันยังไม่ทะลุเพดานจากเดิมไปได้สักเท่าไหร่มีการฟอร์มทีมใหม่เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะหรือว่ามีจูเนียร์อะไรเนี่ยมาในทีมเราอาจจะต้องไปช่วยเหลือเขาหรือสอนงานเขาได้ในช่วงนี้แต่ถามว่าสอนได้เต็มที่ไหมด้วยความที่มันมีดาวอื่นๆที่ทำมุมไม่ดีอยู่เราก็มองว่าเฮ้ยมันสอนได้แต่ว่ามันยังไม่ได้เต็มที่ขนาดนั้นมันไม่ได้เข้าไปใกล้ชิดอะไรขนาดนั้นนะคะส่วนเรื่องการเงินชาวราศีมีนก็อาจจะยังไม่ดีเวลาเราดูการเงินเราก็จะมาดูที่ดาวอังคารใช่ไหมคะทีนี้ดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งที่อ่อนแรงสุดๆเลยในช่วงนี้นะคะแถมยังทำมุมไม่ดีกับดาวอีกดวงอีกนะคะเรามองว่าโหมีรายจ่ายระเนระนาดเลยอะไรที่ไม่คิดว่าจะต้องจ่ายก็ได้จ่ายในช่วงนี้สำหรับใครที่มีสัตว์เลี้ยงพิมพ์อยากให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะในช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายตรงนั้นแหละค่อนข้างมากนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่พิมพ์ฝากหน่อยนะคะก็คือรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องเพื่อนแล้วก็เรื่องรถใครที่ยังไม่ทำประกันนะคะก็ไปทำไว้ก่อนดีกว่านะคะระวังรถเสียหรือว่าเอ้ยรถมันใครยืมไปขับแล้วมันจะไปเกิดอุบัติเหตุเรื่องนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะพยายามอย่าให้ใครยืมรถไปขับนะคะต่อมาค่ะในเรื่องของความรักนะคะคนโสดมีคนมาคุยได้แหละเป็นความรู้สึกที่มีแล้วดีต่อกันในช่วงนี้แต่ถามว่าจะพัฒนาไปสู่การเป็นแฟนไหมเราว่าอาจจะยังไม่ใช่ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ชาวราศีมีนคือราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาคุยแต่มันไม่ใช่คนเดียวอ่ะมันเหมือนมีรถไฟหลายขบวนอ่ะช่วงนี้อาจจะต้องสับรางหน่อยและพิมอยากให้ระวังจริงๆว่าระวังว่ารถไฟหลายขบวนที่มีอยู่ในชีวิตตอนนี้เขาเป็นรถไฟที่รู้จักกันนึกออกว่าเขาอาจจะมีการสื่อสารถึงกันได้ต้องระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษนะส่วนคนที่มีแฟนนะคะในช่วงก่อนหน้านี้ดาวประจำตัวของแฟนอ่ะมันไม่ค่อยดีทำให้มึนๆตึงๆปากร้ายเป็นพิเศษ ทีนี้ไออาการแบบนั้นมันหายไปแล้วในช่วงนี้นะคะเขาจะชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นพูดจาเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยจะเจรจาสื่อสารอะไรกับแฟนเนี่ยก็คือให้ตั้งอยู่บนหลักเหตุและผลแล้วมันก็จะดีขึ้นนะแต่ถามว่ามันดี 100% ไหมก็ดาวทั้งกระดานมันไม่ค่อยดีอ่ะทุกคนก็จะทำให้ต่อให้เจรจาสื่อสารอะไรผลลัพธ์ที่เราอยากจะได้ก็อาจจะไม่ได้เต็ม 100% นะคะแนะนำว่าอย่าพูดอะไรอยู่ในเชิงของความโรแมนติกในช่วงนี้ให้พูดอะไรที่ตั้งอยู่บนหลักเหตุผลนะเจรจาอะไรได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมนะคะแนะนำว่าช่วงนี้ไม่ต้องพูดอะไรที่ตั้งอยู่บนความโรแมนติกดีกว่าให้พูดอะไรที่ตั้งอยู่บนหลักเหตุและผลเนี่ยจะค่อนข้างดีกว่าเดิมนะคะโอเคสำหรับราศีมีนก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วประมาณนี้ค่ะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ